สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนชวิตเรื่องถาทุกคนครับ สิ่งที่เพื่อนเห็นอยู่ในนี้ก็คือ ไม้ตียุง ชื่อเขานะพูดถึงเนาะจริงๆไม่ใช่ไม้หรอกเป็นพลาสติก <laughs> นะครับ เป็นอุปกรณ์กำจัดยุงที่สนุกสนานมาก ปราบยุงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็จะได้อยู่สองอย่างนะได้ปราบยุงแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย นะครับ มีประโยชน์สองอย่างเลย สำหรับตัวนี้ตัวนี้ไม่ทำงานแหละนะไม่มีไฟแหละ มันชาร์จไฟไม่เก็บไฟ ที่ชาร์จไฟก็เป็นเสียบชาร์จนะ เสียบชาร์จแล้วก็ เออเออมีไฟขึ้นตรงนี้ นี่นะ เสียบชาร์จถึงมีไฟนะครับ ถอดสายชาร์จออกก็ไม่มีไฟ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ น่าจะเป็นอาการของแบตเตอรี่นะไปดูในส่วนของแบตเตอรี่นั่นแหละ นะครับน็อตก็เยอะเลยล่ะ นี่เนาะนะครับ แกะออกมาเจอแบบนี้โอ้โห มีลายวงจรแตกด้วย นะครับแตกตรงนี้แหละลายวงจร แล้วทีนี้ก็มาดูนะครับ ว่าแบตมีไฟไหมนะครับ เปิดแล้ว ไม่มีไฟนะตรงนี้นะครับในกรณีนี้ เออแล้วเรามาดูว่าจากแบตเตอรี่มีไฟหรือไม่นะครับ ก็ตั้งมิเตอร์สิบโวลต์แบบนี้ ก็เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้แรงดันประจำตัวเขา สามจุดเจ็ด โอ้มีรอยบัดกรีใหม่ด้วยนะเนี่ยดูนะครับ แดงดำ ไม่มีไฟใช่ไหมไม่มีไฟนะ ศูนย์เลยไหมเนี่ย ศูนย์โวลต์เดียว แล้วทีนี้เอาที่ชาร์จมาเสียบ ยัดไฟเนี่ย อ่า เอามันเอามาทางไหนนะเอามาทางไหนอ่ะ อ่าเสียบชาร์จ ไฟสีฟ้าฟ้าขึ้นมานะครับ วัดตรงขั้วแบตที่เดิมเลยได้เท่าไหร่ครับ ป่าโอ้ได้สี่โวลต์ห้าโวลต์เทียบเท่าแรงใจที่เป็น ยู เอส บี พอร์ตตัวนี้เลย นั่นก็แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่ดึงไฟลงมาเลยนะเนี่ย นั่นก็แสดงว่าแบตเตอรี่มันต้องเสื่อมแน่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นี่ถ้าไม่มีแรงดันไฟมันจะดึงไฟลง จะไม่ได้แรงดันแบบนี้นะครับจะเหลืออยู่ประมาณสัก สามจุดเจ็ด และ บี เอ็ม เอส ก็จะควบคุมการชาร์จ ตัวนี้มี บี เอ็ม เอส ไหม มีไหมเนี่ย โอ้แบตเป็นอย่างนี้นะข้างในเนาะ นี่ บี เอ็ม เอส ก็อยู่ข้างในครับนะ โอ้เป็นเขียวเป็นอะไรเนี่ยเอ้าโอ้โห หลวมสิเนี่ย ดูสิเพื่อนๆเห็นไหมเปลี่ยนสีได้ด้วยเห็นไหม ขยับตรงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ยอันนั้นน่ะ โอ้ฟ้านี่แสดงว่าเต็มใช่ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม เปลี่ยนสีได้ เอาทีนี้มาดูพลังงานจากแบตเตอรี่ครับได้เท่าไหร่ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดถอดที่ชาร์จออกถอดที่ชาร์จออกมาดูนะมาดูถอดที่ชาร์จออกปุ๊บ นี่ถอดที่ชาร์จออกมีเท่าไหร่ครับ แป๊ว แล้วค่อยลดลงเห็นไหมเพื่อน <laughs> แล้วค่อยลดลง เออตอนนี้ได้เท่าไหร่ ศูนย์โวลต์ละเห็นไหมเห็นไหม ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะชาร์จได้นะในกรณีที่มันเป็นสีไฟเขียวๆขึ้นมาเนี่ย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันเขียวนะบางบางบางครั้งมันก็เป็นสีฟ้าๆนะ ก็แสดงว่ามัน เหมือนกับว่ามันเกิดการหลวมข้างในเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย เพื่อนสังเกตดิ เนี่ยนะครับ อืม คือบางครั้งมันก็ได้บางครั้งมันก็ไม่ได้นะพูดถึงนะ ก็แสดงว่าต้องหาจุดหลวมนะครับ ในส่วนเนี่ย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 มันหลวมใน บี เอ็ม เอส มาเนี่ย นะครับเนี่ยแผ่นวงจร บี เอ็ม เอส มาเนี่ย เห็นไหม มันหลวมมันหลวมเดี๋ยวผมคงต้องบัดกรีก่อนนะเนี่ยเพื่อที่จะให้อาการ อาการเขียวแล้วก็หลุดเป็นฟ้าฟ้าเนี่ยหลุดเป็นเต็มเต็มเนี่ยหายไปผมต้องบัดกรีข้างในไอ้เจ้า บี เอ็ม เอส เนี่ย แต่มันก็เล็กนะมันเล็กนะครับอะไรมันเล็กนะ อ่ะแต่ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการก่อนนะเพื่อนนะผมคิดว่ามันน่าจะหลวมนะ อืม แล้วตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ไม่เป็นไรทิ้งไป หาอันใหม่มาห่อเอา ที่จริงมันต้องตัดดีๆหน่อยนะจะได้เอาอันเก่ามาห่อได้ง่ายอย่างนี้ทำไงอ่ะอย่างนี้ก็ตัดเลยจะได้บัดกรีง่ายนี่ เนี่ยเห็นไหม บี เอ็ม เอส มันต้องหลวมในนี้แน่ๆเลยเพื่อนเนี่ยไอ้แผ่นวงจรเล็กๆเนี่ย นะ นะครับบัดกรีก่อนเด้อ บัดกรีก็ตะกั่วบัดกรีหัวแรงเรานี่แหละบัดกรีย้ำขาเขาเผื่อมันหลวมนะครับ อ่านะครับเกิดการหลวมนะครับเกิดการหลวม กล้องผมขยายไม่ค่อยได้เอาแว่นสายตาส่องพระมาใส่มันก็ไม่ค่อยได้ผลเดี๋ยว ผมพยายามที่จะโฟกัสให้เพื่อนเห็นนะไม่มีทางเป็นไปได้แล้วเนี่ย เออเนี่ยน่น่น่เห็นไหมเห็นไหมโอ้มือสั่นด้วย นะครับ เอาเป็นว่าขามันหลวมนะครับเพื่อนๆมันเห็นรอยหลวมอยู่นั่นน่ะ เวลาพูดไปมือก็สั่นเพราะว่าขยายแรงขยายขยายมากไม่ใช่ขยายแรงดิ นี่นะครับ เออมุมนี้ได้มุมนี้ได้เออ <laughs> เอนะครับ บี เอ็ม เอส ขาหลวมนะครับ ไอ ซี มันปัดกีให้ได้นะครับ บางคนบอกว่าช่างวิทย์ ขา ไอ ซี ที ที อย่างเงี้ยเวลาเราบัดกีมันจะไม่ช็อตเหรอ โอ้โห ตอบง่ายเลยคำถามนี้ อย่าให้มันช็อตครับ อ่า เราเห็นว่ามันช็อตเราก็ปัดออก แค่นั้นครับไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้นหรอกครับ ใหญ่มันสดที่ละเนาะ เนี่ยบัดกีเสร็จแล้วบัดกียังไงเหรอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ในปลายหัวแหลงเนี่ยเราก็เอามาบัดกีขาเขาเนี่ยเนี่ยเอามาบัดกีขาเขาแบบนี้เนี่ยแบบนี้นะแบบนี้นะก็บัดกีไปเนี่ยอย่างเงี้ยล่ะนะ นะครับจบบัดกีใครก็ทำเป็นแหละนี่มันจะหักแล้วเนี่ยปลายหัวแรงนี่เห็นไหมมันจะขาดแล้วเนี่ยมันใช้งานมานานแล้ว เออน้ำกรดจากฟลักกัดมันเนี่ย แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็ทีนี้ เราก็ค่อยล้างนะตรวจทานดีๆด้วยว่าอย่าให้มันช็อตนะ ถ้ามันช็อตแล้วมันจะเป็นยังไง แหมมันช็อตเนาะมันถึงสิเป็นจังไดล่ะมันก็สิหนึ่งแล้วมันไม่ทำงานแล้วสองมันก็ควันนั่นล่ะอืม <laughs> แค่นั้นตัวไอ้ อ้าวล้างออกแล้วก็ลองเครื่อง มีอีกนะ สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้มันแตกด้วยนะครับเพื่อนแตกตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเพื่อนมองถ้ามองด้วยสายตามันจะเห็นนะมันจะมีรอยร้าวแตก นี่มานี่นะครับนะนี่นี่นี่ นี่เริ่มจากนี่เลยตรงแถวๆนี้ มาปื๊ดปื๊ดก็คือต้องขูดตรงนี้นะ แล้วบัดกีนะครับให้แน่นให้แน่น มันอาจจะยัง ยังต่ออยู่นะนะครับแต่ว่านานไปมันอาจจะแตกนะเพราะเห็นรอยร้าวนี่จากนี้มานี่เลย สายตาเนี่ยมันเห็นนะแต่กล้องมันมิติกล้องกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยมันแตกเนี่ยมัน นะนะครับสายตานี่มองเห็นชัดเลยนะครับ แต่กล้องนั้นมันมิติมันไม่ได้หรอก นะถ่ายยังไงมัน ผมถ่ายออกมามันเป็นปกติอยู่นะครับเนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะแต่สายตานี่เห็นเลย อู้ เอ้าดำเนินการไงครับมีแค่นี้เพื่อน หลวม ตอนนี้ก็ทดสอบแล้วก็เขียวค้างอยู่ก็โอเคแล้วผ่านแล้ว ตอนนี้ก็จุดนี้แหละนี่เห็นไหม คักไลครับพี่น้อง ทีนี้ก็ นี่เลยบางครั้งบางทีมันกระแทกมากเลยตัวนี้หักเลยก็มีนะ หม้อแปลงเขาเนี่ย นะครับ อืมดูด้วยถ้าเขาทำงานได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าทำงานไม่ได้ก็บางครั้งบางทีลวดขาดนะครับ ลวดเขาขาด มันจะมีลวดเส้นเล็กๆเนี่ยครับนะถ้าเกิดว่าเขาหลุดออกมานะครับนะแตกออกมาโดยการกระแทก หรือว่ากรณีตกกระแทกแรงนะ นะครับขาแตกเลยนะครับตรงนี้แล้วลวดตัวนี้ก็ขาดไปต่อยากอยู่นะครับมันเส้นเล็ก ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลวดทองแดงอาบน้ำยานั่นแหละแต่ว่ามันก็เส้นเล็กละ นะครับนะตัวนี้นะ ถ้าขาเขาหลุดนะครับก็ดูด้วย ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับปกติดีอยู่นะครับ นี่คือวงจรนะครับ เครื่องไม่ทำงานก็ดูเนี่ย ดูหม้อแปลงนะครับ ถ้าแปลงไฟออกมาได้แล้วตัวนี้ก็จะเพิ่มไฟนะ นะครับ ไฟก็เป็นพันโวลต์นั่นแหละท้ายแล้ว ก็ออกมาที่นี่ บางทีตัวนี้ช็อตอยู่ก็ไม่ทำงานเหมือนกัน ตอนนี้มีระบบหลอดไฟ เขาก็เลยต้องมี มีสายไฟเข้าไปเพิ่มเติม นะครับ ไฟสีฟ้าๆอยู่นี่ ก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็คงจะต้องประกอบเข้าไปแล้ว มันมีแค่นี้แหละ ไม่รู้ทำงานได้หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ลองเลย อ่ะ ว่ากันไปนะครับ มีแค่นี้นะเพื่อนข้างในนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่แสดงผลนะ แสดงผลไฟสีเขียวสีน้ำเงินเขานี่แหละ ตัวนี้ นะครับนะ ไม่มีผลต่อการ ต่อการทำงานของในส่วนของนี้นะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เช็คว่ามีไฟเข้าไม่เข้า ไปชาร์จนั่นแหละครับ ที่เห็นเขียวๆฟ้าๆล่ะ ถ้าแบตเขาไม่โหลดไฟไม่ดึงไฟเนี่ยก็ไม่มีแรงดันตกคร่อมตัว R เนี่ย พอไม่มีแรงดันไฟตกคร่อมตัว R นี่ตัวนี้ก็จะตรวจจับไม่ได้ก็ไม่แสดงผลเป็นสีเขียวขึ้นมานั่นแหละ มีแค่นั้นครับ เบอร์แปดแปดสองนั่นเพื่อนแปดแปดสองนะตัวนี้นะ หวานไปนะ ทีนี้ผมก็ถือมือเดียวเนี่ยมันจะทำยังไงจะให้มันโดดเนี่ยมันจะโดดไหมเนี่ยแบบเนี้ย ไม่โดดหรอมั้งโอ้โดดโดดโดดอยู่อ่าใช้งานได้ใช้งานได้ นะครับ ประกอบเข้าไป ตัวนี้ก็ชาร์จได้นะครับเพื่อนชาร์จได้ เป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวนี้ ถ้าถ้าเป็นสีฟ้า เต็มนะเต็มนะครับเป็นไงนะ อาจจะต้องขยับดู ไม่หลุดก็กด เฮ้ย <laughs> เริ่มเปิดไอ้ แอ กดแล้วเป็นสีแดงนะ ถ้าถ้าตัวนี้เปิดไปเลยก็จะทำงานตลอดนะเออจิ้มจิ้มเลยทีนี้ อ่าม้วนแล้วแบบนี้ <laughs> นะครับประมาณนั้นนะ เอาว่าไปนะครับ คักแล้วแบบนี้ผมก็คงจะต้องไปกำจัดยุงนะแต่มันจะบาปไหม ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันบาปนะพระสอนไว้ ไม่เป็นไรหรอกยุงว่าสันโอ้ยยุงมันก็มีชีวิตเหมือนกันถ้าจะบาปมันต้องบาปล่ะ บาปมันหน่อยไอ้บาปมันหน่อย โอเค <laughs> บาปหน่อยเนาะ โอเคเลยแล้วต้องจากไปนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ มีเรื่องถ่าจากไปนะครับสวัสดีครับ